บรูโน่เจ้าแมวสีส้มแสนฉลาด หลังจากออกเที่ยวซนไปทั่ว เมื่อมันกลับมาถึงบ้าน มันไม่ทำแค่ยืนรอข้างนอกประตูเหมือนแมวตัวอื่นๆ แต่กลับใช้ใบหน้าน้อยๆ กดกริ่งหน้าประตู เพื่อเรียกเจ้าของบ้านให้เปิดรับ ซึ่งคลิปสุดน่าเอ็นดูนี้ ได้กลายเป็นไวรัลทันทีที่ถูกนำมาเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้พบว่าคลิปดังกล่าวถูกถ่ายตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในคลิปจะเห็นว่าบรูโน่มองเข้าไปในบ้านผ่านทางประตูกระจก แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการจะเข้าบ้าน และหากเป็นแมวตัวอื่น อาจจะส่งเสียงร้องสัก สองสาม ครั้ง แล้วนอนนิ่งๆ รอเจ้าของอยู่หน้าบ้าน แต่บรูโน่กลับเลือกเอาใบหน้าถูกับกริ่งหน้าประตู เพื่อส่งสัญญาณให้เจ้าของรับรู้ว่าตนเองรออยู่ตรงนี้ และหากว่าในบ้านยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ คราวนี้บรูโน่จะไม่อดทนอีกต่อไป มันจะกดกริ่งหลายๆ ครั้งติดกัน และจะหยุดเมื่อมีคนมาเปิดประตูเท่านั้น อย่างไรก็ตามเจ้าของบอกว่า แม้ว่าบรูโน่จะรู้วิธีใช้กริ่งหน้าประตูเพื่อเรียกมนุษย์ แต่มันก็รู้ว่าในเวลาไหนไม่ควรรบกวนเจ้าของ ดังนั้นจึงมักกดเรียกในเวลาที่คนตื่นนอนอยู่เท่านั้น พวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงกริ่งประตูตอนกลางดึกหรือเช้าตรู่เลย
I can see Molly.
There he goes.
Patrick's filming it. That's awesome.
I wonder what he's gonna do when Oliver's gone. Isn't he kind of Oliver's buddy?
They will miss each other.